นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอให้ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าว ทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะจ๊ะ นะครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้นกก็ไม่ได้มาเดินเลยครับปกตินกจะมากินข้าวเนาะ กับข้าวยามเที่ยงนะครับผม ส้มตำครับยั่วๆครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้นกก็ไม่ได้มาเดินเลยครับปกตินกจะมากินข้าวเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ มาแล้วครับข้าว <laughs> ข้าวไม่พอ ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ ก็ได้ เยี่ยมเยี่ยมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ สถานที่ โรงงานครับผม ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม กับข้าวยามเที่ยงนะครับผม ส้มตำครับยั่วๆครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ สถานที่ โรงงานครับผม ขอบคุณมาก ทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ มาแล้วครับข้าว <laughs> ข้าวไม่พอ ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ สถานที่โรงงานครับผม ขอบคุณมากๆผมข้าวนะครับผม <laughs> สถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับจะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ สถานที่โรงงานครับผม ขอบคุณมาก ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ได้ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม ทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ มาแล้วครับข้าว <laughs> ข้าวไม่พอ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้นกก็ไม่ได้มาเดินเลยครับปกตินกจะมากินข้าวเนาะ ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าว ทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะจ๊ะ นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม กับข้าวยามเที่ยงนะครับผม ส้มตำครับยั่วๆครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าวทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะจ๊ะ นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าวทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะจ๊ะ นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม กับข้าวยามเที่ยงนะครับผม ส้มตำครับยั่วๆครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมทานข้าวกันอร่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ มาแล้วครับข้าว <laughs> ข้าวไม่พอผมข้าวนะครับผม <laughs> สถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับจะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ มาทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ มาทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ โอมข้าวนะครับผม <laughs> สถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับจะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณ ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ โอมข้าวนะครับผม <laughs> สถานที่กินข้าวอยู่ที่โรงงานครับจะประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณ ก็ได้ เยี่ยมเยี่ยมทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ มาแล้วครับข้าว <laughs> ข้าวไม่พอทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ มาทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าว ทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะจ๊ะ นะครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้นกก็ไม่ได้มาเดินเลยครับปกตินกจะมากินข้าวเนาะ ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมเยี่ยมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับผม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ มาทักทายกันได้นะผม ลองชิมก่อนนะครับส้มตำสั่งมานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเลียวครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวทานข้าว ทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะจ๊ะ นะครับผม นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอให้ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมเยี่ยมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับผม ครับผม สถานที่โรงงานครับ นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงรถนะครับผมโรงรถเนาะ ทานข้าวกันอร่อยอร่อยนะครับผม ขอบ